ดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พร้อมนะใครพร้อมกดไลค์หน่อย วิทยาการคำนวณป สี่ นะครับป สี่ อ่ะ เราได้เจอกันไปนิดนึงแล้วในตอนเปิดเทอมมาเนาะแต่ว่า
อะไร
อ่า
เดี๋ยว
เรายังเรียนกันไม่ได้ถึงไหนเลยเนื่องจาก
นี่เอ้า
ดังโควิดเนาะเรื่องแรกที่เราเรียนกันคือเรื่องของการแก้ปัญหานะครับนักเรียน การแก้ปัญหาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มีใครยังเข้าห้องไม่ได้อีกไหมครบแล้วเนาะ โอเคเจ็ดสิบคนนะครับ การแก้ปัญหานะครับที่คุณครูให้นักเรียนลองไปทำมาก็คือ อ่าการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหม ครูเดาว่า
ได้ค่ะ
ตั้งแต่ปิดไปเนี่ยหลายคนน่าจะทำอาหารกินเองก็ได้แล้ว พูดแล้วหิวเลยจริงไหม
ลูกแอปเปิ้ลเองได้แล้ว
ใครใครได้ลองทำมาม่ากินเองที่บ้านบ้าง มีไหม
ไม่เคย
ผมครับ
ทุกวันค่ะตอนกลางวันนะหนูไม่มีอะไร
เอ อ
ผมทุกวันเลยครับ
กินแล้ว
ทุกวันเลย
เคยเคยจะปอก
หนูกินทุก
ตาย
แอปเปิ้ล
วันค่ะ
แล้วกลายเป็นเด็กเส้นหมดแล้วเหรอเนี่ย
ทุกวันกิน
ต้มไข่ต้มกินยังจะง่ายกว่าต้มมาม่า
นะ อ๋อ
หนูชอบปอกแอปเปิ้ลกิน
อ่าดังนั้นนักเรียนก็
อร่อยดี
นักเรียนก็แก้ปัญหาเป็นแล้วสิ
หนูไม่เคยต้มมาม่ากินเองเลยเพราะว่าเดี๋ยว
นักเรียนก็รู้วิธีการแล้วขั้นตอนว่าหนึ่ง ทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรถึงจะออกมาเป็นผลลัพธ์ของ
ตั้งแต่ปิดเทอมมาหนูยังไม่ได้กินเลย ไม่เคยกินมาม่าเลยเดี๋ยว
สิ่งที่เราต้องการแก้ปัญหาก็คือต้องการอาหารที่เราจะกินกันนั่นเอง
ตอนนี้
นะนักเรียนสามารถทำได้แล้วแสดงว่านักเรียนเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาของวิทยาการคำนวณเบื้องต้นไปแล้ว ด้วยการปฏิบัติถึงจะไม่ได้เขียนด้วยมือแต่ว่านักเรียนก็ทำได้ นะครับ อ่าทีนี้ การปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเรารู้วิธีการแล้วว่าอ่าการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างถ้าเราจะเขียนอธิบายออกมาเป็นผังงานหรือเป็นผังรูปภาพแบบนี้ นะนักเรียนก็สามารถอธิบายออกมาเป็นว่าอ่าใส่หม้อทำยังไงนะครับวิธีการ นะ ใส่หม้อต้มนะครับ อ่า ทำน้ำให้เดือดน้ำบะหมี่ใส่ลงหม้อแล้วปิดฝาต้มต่อสองนาที จะทำยังไงให้อร่อยครับใส่อะไรนะที่ครูบอกไป นะ
ใส่ปากครับใส่ปาก
ใส่ปากใส่ปากใส่ปากใส่ผงชูรสค่ะ
เออถูกต้องถ้าไม่ใส่ปากเราไม่รู้ว่ามันอร่อยแน่นอนใช่ป่ะ
ใส่ผงชูรส
<laughs> ต่อนะครับ ดังนั้นการแก้ปัญหาเนี่ย มันมีหลายวิธีใช่ไหมวิธีที่หนึ่ง แบบนี้วิธีที่สองแบบนี้อาจจะมีสามสี่ห้า ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับเราก็
โอ้ยเชือกยาวพันขา
หาทางออกไป คราวนี้นะครับดูต่อเนาะ อ่า ไม่ขีดเขียนเรียกสิครับลูกสาวอ่า ต่อไปนะครับ นักเรียนเคยชงนมไหม ชงนมก็มีวิธีการชงนมที่
เคย
ไม่ใช่วิธีเดียวจริงไหม บางคนอ่าวิธีหนึ่งเขาบอกว่าเริ่มต้น ตักนมผงใส่แก้วเติมน้ำร้อน คนส่วนผสมให้เข้ากัน อ่าวิธีนี้อาจจะเหมาะกับคนหนึ่ง หรืออีกคนหนึ่งอาจจะบอกว่าใช้วิธีว่าเริ่มต้น อ่าเติมน้ำร้อนใส่แก้วนะครับตักนมผงใส่แก้วที่มีน้ำร้อน
หนูไม่กินนมผงหนูกินนมกล่อง
อ่าแล้วแต่แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน
แต่หนู
นักเรียนคิดเอาว่าวิธีไหนมันจะดีที่สุดอ่าวิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่น้องหนูกินนะ
นะนักเรียนบางทีบางคนอาจจะใช้วิธีที่หนึ่งแล้วมัน work นะครับ หรือบางคนหนึ่งใช้วิธีที่สองแล้ว work ก็ได้แล้วแต่นะครับว่าอันไหนที่
ที่หนู work กว่ากินนมกล่องเลยแค่เจาะ
อ๋อ อันนั้นต้องไปเซเว่นใช่ไหม ไปเซเว่นง่ายสุดเลยหรือว่าบอกแม่จะกินนมอันนี้ก็สั่งมาเลยง่ายกว่า
ไปเซเว่นง่ายสุด
นี่เราพูดถึงชีวิตจริงไงชีวิตจริงแล้วถ้าเกิดต้องการชงกินเองเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ
โอ้
เอาไปครูไปเร็วนิดนึงนะ
อยากกระโดดขึ้นบอร์ดบ้างต้องทำยังไง
อ่ะอันนี้มีอะไรให้เรียนคิดนิดนึง เรียนช่วยคิดนะครับ ถ้าเรียนเจอโจทย์แบบนี้บอกว่า
ไม่ครับ
ถ้าเรียนต้องการหาผลบวกของตัวเลข
ดูอร่อยไม่อร่อยมาให้ดูก่อนนะ
สามสิบสี่
อย่าอร่อยไม่อร่อย
บวกกับ
มา
อ่าเท่าไหร่ครับ
คนทำ
สามสิบสี่บวกเจ็ดสิบเก้าบวกร้อยยี่สิบแปดบวกสองร้อยห้าสิบหกบวกหนึ่งพันยี่สิบสี่ จะได้เท่าไหร่ อ่านักเรียนลองหาวิธีคิดมาสิไว้เวลาคิดหนึ่งนาที อ่าลองคิดเอาคำตอบก่อนแล้วเราลองมาดูว่าใครมีวิธีคิดเหมือนกับครูบ้างไหมครูมีอยู่สองวิธี อ่ามีคนช่วยกันคิดบนจอซิแล้วนะเก่งจริงๆเลยเอาลองดูนะครับอย่าเพิ่งเฉลยให้เพื่อนรู้นะเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้คิด ลองสิ อ่า แต่ละคนน่าจะมีวิธีไม่เหมือนกัน ดูสิครับ ครูแอบดูนะว่าใครทำอยู่หรือเปล่า นัชนนท์มาไหมเนี่ย ไม่เห็นนัชนนท์เลย อ๋อปิดกล้องเหมือนเดิมนะนัชนนท์เนี่ย
ได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวรอเพื่อนอีกนิดนึง
ได้แล้ว
เวลาตอบคุณครูต้องบอกว่าได้แล้วครับได้แล้วค่ะที่ลูก
ได้แล้วครับ
ดีมากครับยอดเยี่ยมเลย
ได้แล้วค่ะ
อ่ะ คราวนี้เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวคุณครูมาดูก่อนว่า เราจะใช้วิธีการคิดแบบไหนได้บ้างนะครับใครไม่ทันยังไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผลลัพธ์กับวิธีการคิดของเราแต่ตรงกับของครูไหมวิธีที่หนึ่งนักเรียน นะครับการหาคำตอบมันมีหลายวิธี วิธีที่หนึ่งที่เราใช้กันเป็นแบบว่าสามัญประจำบ้านเลยก็คือ ตั้งใช่ไหมครับตั้งบวก ไล่มา จะไล่จากเลขมากไปหาน้อยน้อยไปหามากก็ได้นะครับแต่ที่นิยมจะ ถ้าการบวกเนี่ยจะบวกที่ตัวไหนก่อนหลังได้หมดใช่ไหมเราก็เลยได้ใช้ตัวบวกที่มากที่สุดเป็นตัวตั้ง แล้วก็ไล่ดูมาว่าเลขไหนมันมากที่สุดต่อมาก็คือไล่มาเป็นสองร้อยห้าสิบหกบวก บวกได้ได้เท่าไหร่ก็เป็นผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็บวกผลบวกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้คำตอบเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงกันไหม
ไม่ทานให้อะไร
ถูกไหมครับ
ผมทำแบบนั้นเลย
ถูกอ่าผมทำแบบนั้นเลย
ตรงมากค่ะ หนูเอาแบบโยง
อ่า
ผมคิดในใจ
เอาอะ
ผมคิดในใจ
คิดในใจ
สุดยอดเราดูนะวิธีที่สองทำยังไง มีวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่บางคนอาจจะทำแบบนี้ก็คือ ใช้การ นะครับจับคู่อ่าจับคู่หาผลบวก ก็คือเอาเลขที่เป็นเลขหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบหลักร้อยบวกหลักร้อยแบบนี้ นะครับจับคู่บวกกันเก็บคำตอบเป็นเป็นช่วงช่วงมาแล้วก็มาบวกกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะใช้เวลาน้อยกว่า แต่นักเรียนดูนะครับผลลัพธ์เท่ากันนะแต่คุณครูมีข้อเสนอแนะอย่างนี้นิดนึงว่าเขาบอกว่าวิธีใดที่นักเรียนหาคำตอบไปเร็วสุดนั้น บางทีนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ ถ้าเอาถูกต้องแม่นยำนะครับเขาบอกว่าวิธีที่ หนึ่งนะครับเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนที่ ชัดเจนนะครับมีความชัดเจนมีโอกาสผิดพลาดได้น้อยแต่ขึ้นอยู่กับความถนัด อันนี้คือเรื่องของการแก้ปัญหานักเรียน เราสามารถเลือกใช้วิธีการใดก็ได้ นะครับที่เราสะดวก
มันมีวิธีหนึ่งค่ะที่ง่ายมาก
ทำไงครับ
ในร้านอาหารนะถ้าเกิดว่าตัวเลขเยอะๆเขาชอบใช้ค่ะคิดเครื่องกดเครื่องคิดเลขค่ะ
ไม่ใช่เลย แหมเฟสก็ได้ลูกเครื่องคิดเลขแต่มันเหมาะกับ
มันง่ายที่สุดแล้ว
อ่ามันเหมาะกับเรื่องของ
มันง่ายที่สุด
การใช้ อ่า เลขจำนวนมากๆหรือว่าการทำงานจริงๆลูกแต่ว่า สำหรับนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะต้องฝึกสมองรู้ว่า
เราคิดแล้วค่ะ
การที่คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เยอะๆเนี่ยเพื่อเป็นการฝึกการ
ใช่
รู้พื้นฐานการบวกลบคูณหาร
หนูเรียนพิเศษอ่ะเป็นปึกเลยข้างหลังอ่ะ ขนาดไอน์สไตน์ยังทำได้เลยทำไมเราจะทำไม่ได้
<laughs> เนาะ น้ำฟ้าเอาไป คราวนี้นะครับเรียนมาดูว่าอ่าเรื่องของการ ใช้เหตุผลนะครับการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะมาคู่กับการใช้เหตุผล คือยังไงนะครับการแก้ปัญหาคือ problem solving นะครับก็คือเป็นการ ค้นหาคำตอบและการแก้ปัญหานั้นให้ให้สำเร็จโดยเรื่องของการ ตั้งคำถามกำหนดคำถามว่าวิธีการทำแบบนี้มันจะสำเร็จไหมนะครับ และเรื่องของการให้เหตุผลก็คือ reasoning นะครับ เป็นการอธิบาย นะเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเราก็สามารถจะอธิบายได้ว่าปัญหาที่ เราจะแก้ไขนั้นมีควรมีขั้นตอนยังไงนะครับ โดยการเขียนออกมาเป็นข้อความหรือลำดับขั้นตอนต่างๆนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันตอนนี้นะครับ อ่ะมาดูกัน อ่าตัวอย่างเช่นเรื่องแรกนักเรียนดูโจทย์ของครูนะครับ อ่า หากต้องการวัดความกว้างนะความกว้างรู้จักความกว้างใช่ไหม ความกว้างและความยาว ของห้องเรียน นะครับ คำถามก็คือหากต้องการวัดความความยาวของห้องเรียนเนี่ยด้วยการประมาณด้วยสายตา นักเรียนอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่มากดังนั้นการวัดด้วยเครื่องมือวัดที่เหมาะสม เพื่อให้ได้การวัดที่ถูกต้อง นะครับเราจะทำยังไงได้บ้าง อย่างเช่นเราก็มีอะไรบ้างครับนักเรียนตอบได้เลยใบบรรทัดสายวัดตลับเมตร ถ้าสมมุติว่านักเรียนมอง
ไม้เมตรค่ะ
มองในห้องเรียนเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าห้องเรียนนักเรียนที่เรียนอยู่ทุกวันเนี่ยป .สี่ เนี่ยกว้างแค่ไหน นะสี่ทับหกสี่ทับเจ็ด
ไม่รู้อะ
สี่ทับห้าด้วยลองดูสิครับว่ารู้ไหมว่ากว้างแค่ไหน
ใช่
กว้างขนาดโต๊ะสามสิบหก
ใช่
กว้างขนาดโต๊ะสามสิบเจ็ดตัววางได้นั่นแหละค่ะ
โอ้เหลือสิบนาทีกันเนี่ย อ่า โต๊ะสามสิบตัว วางได้ก็ใช่เพราะว่าโต๊ะตึงตัวเนี่ยน่าจะกว้างแค่ไหน การจะรู้ว่าห้องนี้
ไม่รู้อ่ะไม่เคยไม่เคยวัด
อ่าอะไรนะครับ
ไม่เคยวัดค่ะหนูไม่ขยันขนาดนั้น
หนูไม่ขยันขนาดนั้นจริงจะรู้จ้ะแต่ว่า
หนึ่งเมตรครึ่งครับ
ถ้าประสบการณ์ของนักเรียนเนี่ยในความเป็นนักเรียนนั้นอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการใช้การคาดคะเนหรือการวัดดังนั้นนักเรียนต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าไม้บรรทัดสายวัดตลับเมตรอะไรพวกนี้มาช่วย นะครับเพื่อให้เราสามารถคาดคะเนได้ นะว่า
แต่หนูว่าถ้าเหมาะสุดน่าจะตลับเมตร
อ่า อืมถูกต้องนะครับที่เฟซบอกเพราะว่า
ตลับเมตรเพราะตลับเมตรมันยาว
เราต้องเลือกใช้เครื่องมือถ้าไม้บรรทัดเป็นไง ไหวไหม
มันวัดไม่ได้อยู่แล้ว
สั้นสุด
กว่าจะวัดเสร็จนะครับหลับไปสามตื่นแล้วเผื่อวัดไปเสร็จปุ๊บอ้าวที่เดิมอยู่ตรงไหนใช่ไหมเอาวางต่อกันเสร็จต่อกันต่อกัน กลายเป็น เฮ้ยใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย
งง เลย
เอองงแล้วตลับเมตรมันจะยืดยาวเส้นเดียวใช่ไหมเส้นเดียวแล้วเราก็
นั่นอาจจะคลาดเคลื่อนไปเลย
แต่ว่า
ใช้ได้เลยนะครับ
คุณรู้นะไอ้ตรงนี้มันจะมีตรงหนึ่งที่มันเป็น มันเป็นเหมือนสเตนเลสอ่ะมันเป็นสีเทาๆว่าเขาเอาไว้เกี่ยวใช่ไหมอ่ะ
เหล็ก เนาะ เรียกว่าเป็นไม้ฟุตใช่ไหมครับไม้ฟุตอ่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยตัวอย่างเช่น
ใช่ ตรงตลับเมตรอ่ะ
ควรจะใช้ตลับเมตรนะอ่าไปนะเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเรา
มันมี ตลับเมตรอะมันมีตรงนี้อยู่
ไปไวมากเลย นะ
ตลับเมตรตรงนี้เขาเอาไว้เกี่ยวใช่ไหมอ่ะถ้ายืดมันคงยืดไม่ไหว
อ่า นักเรียนดูข้อนี้นะครับข้อนี้เรื่องของการไปถึงที่หมาย นะครับว่าใครไปถึงก่อนกันนักเรียนดูจากภาพ สถานการณ์เป็นอย่างนี้ เส้นทางในเมืองนะครับเป็นเส้นทางตรงจากบ้านถึงโรงเรียนจะมีเป็นถ้าเกิดว่าวิ่งเข้าไปในเมืองรถคันนี้จะวิ่งตรงไปในเมืองจากบ้านถึงโรงเรียนเนี่ยนะ มันจะเป็นทางตรง นะครับแต่ว่าการจราจรจะหนาแน่น แต่ถ้าเป็นเส้นทางนอกเมืองล่ะนักเรียน ทางเมืองคือวิ่งอ้อมมาเงี้ย เป็นการเลี่ยงชุมชน ระยะทางค่อนข้างไกลแต่การจราจรไม่หนาแน่น ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะไปเส้นทางไหน
อ้อมดีกว่าเพราะว่ารถมัน
ไปเส้นทางนอกเมืองค่ะจะอ้อม
ไปไม่ได้
รถติดนาน
อ่า
น่าจะไปไม่ค่อยได้
กว่าอ้อมค่ะ
เรียนดูนะครับดังนั้นอ้อมอ่าทุกคนมาอ้อมใช่ไหมอ่าดูกันนะครับ
อ้อม
คำถามถามว่า นักเรียนเดินทางไปวิธีใดบ้างนะครับปกติต้องเรียนมาโรงเรียนมาไงกัน
น้ำฟ้ารถที่สอง
มารถยนต์
มาด้วยเหรอ มารถยนต์
มอเตอร์ไซค์อะไรอีก
มีใครบินมาบ้าง
รถโรงเรียนครู
โอบีไม่มี ไม่มีนะบินมารถจักรยานโรงเรียนเราไม่ค่อยมีเนาะส่วนมากจะเป็นผู้ปกครองไปส่งกับรถรับส่งใช่ไหม
โอ้รถโรงเรียนค่ะ
เขาบอกวิธีเดินทางเร็วที่สุด วิธีการเดินทางวิธีใดเร็วที่สุดเพราะเหตุใดทีนี้นักเรียนบอกว่าให้ ผู้ปกครองไปส่งนะครับ
อ้อม
นะครับเพราะการเดินทางรวดเร็วไม่ต้องรอคนอื่นใช่ป่ะ ถ้าบอกว่าวิธีการใดประหยัดที่สุด
ก็ผู้ปกครองแน่เลย
เดินครับเดินประหยัดสุด
อะไรครับเดินใช่ไหม
เดินไปเอ้ยขี่จักรยาน
เพราะว่าใช้
เดินไป
จักรยานครับ
เก้าเก้าของเราใช้เท้าเราเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันใกล้หรือไกล
จะเสียเหงื่อนะคะมัน
ถ้าไกล
น่าจะเหนื่อย
อ่า
นี่คือขาขาเละแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแน่
กระดูกขา
เอาเขาถามว่าวิธีทางวิธีเดินทาง
แบบ กล้ามขาเต็มไปหมดอ่ะ
แต่ตังค์นะครู
วิธีใดปลอดภัยที่สุด
ผู้ปกครองขับรถไปส่งค่ะ
ครูจริงๆเดินมันก็
อ่าผู้ปกครองไปส่ง
เดินมันก็ไม่ประหยัดนะครู มันต้องไปซื้อน้ำกลางทางด้วยเพราะเหนื่อย
ไปส่ง
โอ้บ่นกันงุ้งงิ้งเลย
มันเหนื่อยมาก
เอาข้อห้าว่าไง หากวันนี้นักเรียนตื่นเช้า
หากวันนี้นักเรียนตื่นเช้า
นักเรียนจะเดินทาง
นักเรียนจะเดินทางไปด้วยวิธีใด
อ่าวิธีใด
หนูไปเส้นทางในเมืองเลยค่ะเพราะว่าตอนเช้าเช้ารถมันเหมือน
เข้าเมืองเพราะว่า มัน
ในเมืองเพราะว่าไม่ค่อยมีรถ
คนยังไม่ค่อยตื่น คนยังไม่ค่อยตื่นกันใช่ไหม
มันยังไม่มีรถใช่ไหมอ่า
ยังไม่ค่อยตื่นกันเลยยังไม่มา
โอเค เขาบอกว่าเรียนตื่นสายทำไงดี เขาบอกว่า
ตื่นสายเอ่ม
ก็
ให้ผู้
ฆ่าตัว
เส้น
ปกครอง
ตาย
เส้น
ขับ
ตื่นสาย
ทางนอกเมือง
ก็ไปเส้นทางนอกเมืองเพราะว่าช่วงสายรถเยอะใช่ไหมครับ
ขึ้นเครื่องบินไปส่ง ขึ้นเครื่องบิน
โอเคอ่ะไปเร็วนิดนึง อ่าเดี๋ยวครูเคยฝากคำถามนักเรียนไว้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ให้คำตอบก็คือว่าบ้านนักเรียนกับ โรงเรียนห่างกันกี่กิโลเนาะเดี๋ยวครูเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะถาม
อ๋อไม่ถึงกิโลหรอกครับไม่ถึงกิโล
อ่า เดี๋ยวครูจะถามแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมเคยถามไว้ตอนก่อนปิดนะ
เซนติเมตร
อ่างเปาน่าจะไม่ถึงหนึ่งกิโลอะ
เกมนี้เคยเล่นไหม
จริง
ไม่เคย
โอเอ
หนูชอบมาก
ครับไม่รู้จัก
เคยไหมครับ
ถ้าจริงเหรอไม่รู้จักเหรอเอ็กโออ่ะ
เคยเล่นค่ะ
เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเล่นกันเดี๋ยวเรามาเจอกัน
เคยครับเล่นกับเพื่อนบ่อยมากโดยเฉพาะชู
เออเดี๋ยวครูขอข้ามไปก่อนเพราะว่าต้องใช้เวลาเยอะ
easy ครูมัน easy เกินอะ
นะ
แบบนั้น
ง่ายมาก
ผมมีเทคนิคครูผมมีเทคนิค
อ่าเดี๋ยวเพิ่งเขียนเดี๋ยวเพิ่งเขียน อ่านักเรียนดูอันนี้ นะครับนักเรียนดูนี้ไว้เป็นโจทย์ในใจก่อนนะ นักเรียนครับวิชานี้นะเป็นเรื่องของการหาวิธีการแก้ปัญหาเนาะเขาบอกว่าเด็กคนนี้ จะเดินทางไปขึ้นจรวดที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในในตามตารางนี้เลยนะครับนักเรียนจะหาเส้นทางใดเดินผ่านไปให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด การเดินทางจะต้องขึ้น หรือลงแล้วก็ไปทางซ้ายหรือขวาห้ามขึ้นทะแยงแบบนี้ห้ามขึ้นทะแยง อ่า
อ๋อหนูรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้ว
ก็ห้ามทะแยง
หนูรู้แล้วอ่าหนูรู้แล้วทำไงดี ไปไงบ้างอ่าไหนลองสิ
ตรงนี้ค่ะหนึ่งเดี๋ยวหนูเขียนให้
น้องฟ้าไปทางนี้แล้ว อ่าลง น้องฟ้าลองทำดูก่อนโอ้ใครเขียนให้ก่อนเนี่ย มีนา เอาเฟสเอาทีละคนนะทีละคน โอ้เสนอกันใหญ่เลย อ่าอย่างคนแรกที่ขีดเส้นนี้ของใครนะของมีนาใช่ไหม ลองดูนะของเส้นสีแดงที่เพื่อนขีดมาใช้เท่าไหร่
ของหนูสีเทาของหนูสี
ลองช่วยกันบวกนะหนึ่งบวกสองเป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ บวกสามเป็นเจ็ด
ของหนูน้อยกว่าของหนูแค่สิบ
แล้วก็บวกสามเป็น เก้า อ่ามาลองดู
ครูครับตรงกลางเลยอะพุ่งไปเลย
ตรงกลางเลย
ตรงกลางเนี่ยพุ่ง
ใครตอบตรงกลาง
สิบค่ะสิบเหมือนกันเลย
ของใครบอกตรงกลาง
มันจะได้
เหรอไม่สิบเหมือนกันเหรอ
นอน
อ่า
นอนเอาตรงกลางจะได้เก้าแต่ถ้าเกิดทะ
ก็ทางเดียวกันอะ
อ่าตรงกลางก็
แยงมุม
ไม่ได้ทางเดียวกันนี่
สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกสามเป็น หกบวกสามเป็นเก้าได้เก้าเหมือนกัน
หก เก้า
อ่า มีไหนอีก อันบนสุดเลยใช่ไหมหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกแปดโอ้โหอื้อเลยเป็นสิบเอ็ด บวกสี่เป็นสิบห้าจ่ายกันแย่เลยคราวนี้
เจ็ดบวกสามมันได้สิบ
อ่าดีครูขอลบก่อน
ตรงกลาง ตรงกลางอะครูพุ่งไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดทะแยงมุมมันจะมันจะที่ตามที่เพื่อนบอกครั้งแรกอะมันจะได้สิบ
ลบก่อน อ่าอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนครูขอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเขียนอะไรทั้งสิ้นนะ อ่าดูนะครับคราวนี้คุณครูจะบอกวิธีการอ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นของครูนะครูจะไปทางนี้นะครับก็คือ ทำไงดี
คุณเพื่อนลบลูกศรก่อนนะคะ
นะครับ อ่าครูก็จะไปทางนี้นะครับจึงจึง จึงแล้วก็จึงเหมือนของใครนะ เป็นของใครนะ อ่า วิธีการนี้ได้เท่าไหร่ ได้เก้าคือน้อยที่สุดแล้วถูกไหมครับ
เก้า
ทุกอันที่ดูมาจะมีสองอันคือบวกลงลงล่างนี่ก็ได้เก้าแต่วิธีการนี้ก็ได้เก้าแต่ได้เก้าแล้วทำไมครับ มันตรงที่สุดและเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ วิธีการอื่นผิดไหมก็ไม่ผิด
คือหนูชอบขับรถนานๆแล้วหนูจะ
แต่ว่าตรงตามโจทย์ก็คือจะต้องเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และถ้าเราคิดในทางบวกก็คือมันจะต้องเร็วที่สุดด้วยนั่นเองนะครับโอเค
เร็วที่สุด
ถัดไปนะครับ
เขาจะไปทำอะไรที่จรวดนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะ
มันจะรั่ว
อ่า เดี๋ยววันนี้ครูจะให้
ขึ้นอวกาศไปดาวพฤหัส
ให้สิ่งหนึ่งให้นักเรียนดูไว้นะครับนะครับ อันนี้ครูจะขอข้ามไปก่อนนะ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะ นักเรียนครับดูอันนี้ครูขอข้ามมาเรื่องนี้ ที่นักเรียนเคยเรียนกันไปในในตอนที่ก่อนปิดเทอมนะครับปิดปิดโควิดนะครับ ก็คือเรื่องของการเข้าไปเล่น
ครับ
โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครูจะให้การบ้านเป็นแบบเรื่องของการเล่นและกัน นักเรียนลองไปเล่นหาเวลาว่างเล่น ก็คือนักเรียนสามารถเข้าไปยัง
ตกไหม
อ่า
มันติดนะ
ตั้งนานครู
ครูครับผมไม่มีคอมพิวเตอร์ครับ
เขาไปอยู่ตรงเนี้ย
อ่าคุณครูจะบอกต่อไปนี้ว่า นักเรียนไม่จำเป็นจะต้อง
เลยสิ
ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ
ฮะ
นักเรียนสามารถใช้ อะไรครับ ใช้มือถืออ่าหรือ
โทรศัพท์ก็ได้
ทุกคนที่บอล
โทรศัพท์ในการเข้าไป
แป๊บนึงผมขอแคปไว้
เล่น
บอกมันเป็นหมุนอะไร
ก่อน
ตรงนี้ทำไม
อ่าขอแคปไปเลยนะครับนักเรียน
หล่อร่วง
ในหน้านี้
โอเคผมแคปได้แล้ว
อ่า ก็คือ เราสามารถไป
แคปไงอะครูแคปหน้าจอไง
เล่น นะครับในโทรศัพท์มือถือได้ครูทดสอบแล้ว
แคปแล้ว
แป๊บนึงครู
ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung อะไรก็แล้วแต่
ผมจะเล่นไหมครับ
แล้ว ขอให้ไปเล่นในคอร์ส
แคปหน้าจอยังไงอะครู
ที่สอง
ไม่ได้ แคปหน้าจอแล้ว
นะ
ทำอะไรอ่ะ
นักเรียนได้ยินใช่
เป็น
ที่
ไหมครับ
หมุนนะ
สองเหรอครับ
อ่า
ครับจำเป็นต้องเล่นไหมครับ
เอาเล่นในคอร์สที่สองเวลาจะหมดแล้ว ไปเล่นในคอร์สที่สอง
แล้วมันมีลูก
แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าคุณครูจะพาไปลองเล่นบางด่าน
ก็เห็นไหมนะเข้าลง มันลูกกันเลย
ที่มันยากๆแล้วลองดูที่ว่าเราจะทำได้ดีกว่าครูไหม
โอ้ครับจำเป็นต้องเล่นไหมครับ
วันนี้ไม่มีการบ้านมีแต่ฝากให้ไปเล่น
แล้วลูกไปไหนนะ
โอเคไหม เล่นใน
ครับ
ทำการบ้านแบบนี้จังอยากให้ไปเล่นครับอันนี้ดีใจจัง
สิ่งที่มีประโยชน์นะครับ นะ ไม่มีคอมก็เล่นได้
แคปไม่ทัน
โอเคไหมดีใจ
เย
ต้องเล่นนะครั้บ
จัง อ่า
หาเปิดอีกรอบนึง
เย
แล้วเดี๋ย้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า
การบ้านก็คือเล่นเกม
รักษาสุขภาพด้วย
จบ
นะ
จบ
เล่นเกมคุณครูค่ะ
จบจบจบ
โอเค
แป๊บนึงค่ะคุณครู
bye bye สวัสดีครับ